ด้วยความที่เราตั้งสติแล้วก็มุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตให้ได้กำลังใจนะครับคือ มันไม่ใช่ยาเนาะ
อืม
แต่กำลังใจเนี่ยคือมันเป็นมากกว่ายาอีกผมว่า มันมองไม่เห็น
ครับ
แต่มันได้มาซึ่งความสุขสังคมเดี๋ยวนี้ก็คือ พัฒนาขึ้นให้การยอมรับคนพิการมากขึ้นนะครับจากปัญหาของตัวเราเองเราออกสู่สังคมสังคมเห็น
ครับ
หน่วยงานเห็นเขาก็สามารถปรับให้เราอยู่ได้กับความพิการของเรา คนพิการก็คือคนคนหนึ่งนะครับที่สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้นะครับ อยากฝากว่าสังคมก็ต้องให้โอกาสนะครับต้องให้โอกาสแล้วก็คนพิการเองเนาะก็ต้องลุกขึ้นมา ยืนให้ได้แล้วก็เดินด้วยใจแล้วก็ไปด้วยกายแล้วก็เข้าสู่สังคมอย่างมีความสุขนะครับ